น้อง กลับไปที่ข้อ 3 เมื่อกี้ของน้องอ่ะเห็นปะเขาถามแล้วว่า conjugate ของ 2x 4y 4x 2y คือข้อใดน้องเขาถามหา conjugate ใช่ไหมครับของตัวนี้แล้วขอโทษนะตัวนี้ของพี่ที่เขาถามอ่ะพี่รู้ค่า x ค่า y ยังจริงปะแปลว่าข้อนี้เหมือนเขากำลังจะบอกน้องว่าให้น้องไปหา x กับหาอะไรก่อน หา y จริงไหมครับเพื่อมาแทนค่าตรงนี้ x y x y ครับปะ ถ้าใครฟังแล้วสับสนไม่เป็นไรนะ ใครงงไม่เป็นไรนะเงยหน้าก่อนครับ ค่อยๆคิดน้อง <coughs> สอบกลางภาคเมื่อไหร่เนี่ย อีกนานไหมวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ มา น้องจ๋า น้องเห็น x ตัวนี้ของพี่ไหม แล้วก็ลบ6ตัวนี้ของพี่ปะ พี่บอกว่ามันคือส่วนจริงใช่ไหม เห็น x นี้ไหม x เนี้ย x ลบ6ใช่ปะ ลองเห็น 3i ลบ 2i ไหม จินตภาพใช่ไหมพี่เขียนงี้พี่จะเขียนลบ3แล้วก็ลบ 2x แล้วพี่จะเอา i เนี่ยดึงออกไปข้างนอกทันพี่ไหมครับนี่เบสิกแล้วเว้ยแล้วก็บวกกัน เท่ากับข้างนี้ของพี่คือ y ลบ4แล้วก็บวกกับ ลบ5บวก 2y แล้วพี่เขียน i ไว้ข้างหลังนี้ทันพี่อยู่ปะ ทันนะอ่ะน้องฟังพี่นะ สองข้างมันทำไมกันนะ ซ้ายขวามันเท่ากันใช่ไหมครับกฎของการเท่ากันเขาบอกว่างี้ ถ้าเกิดสมมติว่านะอ่ะพี่แอบแอบนี้แล้วกันนะแอบแอบแอบสมมติว่า น้องมี x ครับแล้วบวกด้วย yi ไปเท่ากับ a ครับแล้วบวกด้วย bi สองข้างเท่ากันนะ หลักการเท่ากันเขาบอกว่าพอมันเท่ากันเมื่อไหร่ปุ๊บครับส่วนจริงกับส่วนจริงมันจะมีค่าเท่ากันแปลว่า x กับ a เนี่ยอันเดียวกันเท่ากัน แล้วจินตภาพกับจินตภาพคือ y กับ b น้องนะ y กับ b น้องเนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากันทันทีปะจริงเท่าจริง g 5จินตภาพ กลับมาที่ข้อนี้ครับน้องเห็นจริงที่ปะ เห็นจริงไหมจริง ฮัลโหลฮัลโหลปากกาไม่ติดอีกแล้ว เห็นจริงนี่ไหมกับจริงนี่ไหมมีค่าทำไมกันเท่าฮะเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่างี้ x ลบ6ของพี่นะกับ y ลบ4ของพี่นะเท่ากันชัวร์ และอีกสมการหนึ่งก็คือน้องเห็นจินตภาพตรงนี้ไหมกับจินตภาพนี้ไหมมีค่าทำไมกัน เท่ากันฮะแปลว่าลบ3ลบ 2x เท่ากับ ลบ5บวก 2y ทันพี่ไหม หายใจเข้าลึกก่อน ทันปะทันนะน้องครับพี่ขอย้ายข้างเงยหน้าแป๊บ สมการนี้ของพี่นะพี่จะเขียนใหม่เห็นสมการนี้ไหม สมการนี้พี่เขียนใหม่เขียนว่างี้เขียนว่า x ลบ y x ลบ y เท่ากับ2งงปะ คือพี่อะเอาไอ้ y เนี่ยของพี่อะย้ายกลับมาย้ายข้างกลับมาแล้วพี่ก็เอาไอ้ลบ6พี่ย้ายไปอีกข้างหนึ่ง กันบวก6แล้วบวก6พี่บังเอิญเจอลบ4มันเลยเจ้ากันเป็นเลขบวก2ทันไหมครับ ทีนี้พี่ก็เอาไอ้สมการนี้ของพี่นะอีกสมการหนึ่งนะ ย้ายข้างเหมือนกันน้องแต่พี่จะเขียนว่างี้พี่เขียนว่า 2x แล้วก็บวกด้วย 2y ทันปะ คือพี่อะเอา 2x ที่ติดลบอะย้ายไปอีกข้างหนึ่ง แล้วก็เอาลบ5ย้ายไปอีกข้างหนึ่งเป็นบวก5คิดเองนะเนี่ยได้2ทันปะ งงปะ แล้วสมการสีเขียวนี่ของพี่นะ พี่ก็จะเอาแม่2หารตลอดอีกทีนึง มา หารแม่2เดี๋ยวเพิ่งงงนะครับน้องเหลือ x บวก y เท่ากับ1ทันไหม พี่เรียกสมการนี้ว่าสมการที่1นะ และพี่เรียกสมการนี้ว่าสมการที่2โอเคปะอ่ะถ้าน้องไม่เคยทำโจทย์ระดับนี้มาก่อนนะแนะนำให้น้องอย่าเพิ่งทำเลยวางก่อน YouTube มันกอได้น้องเข้าใจปะ วางก่อนนะฟังพี่ก่อนนะ สมการที่1พี่คือสมการ x ลบ y เท่ากับ2สมการ2คือ x บวก y เป็น1เห็นปะพี่จะเอาสมการที่1กับสมการที่2ไปบวกกัน พอบวกกันเสร็จปุ๊บ x นี้นะบวก x นี้ได้2อะไรได้ 2x บางคนตามทันอยู่โอเคปะ y เจ้าไหม ลบ y บวก y เจ้าจริงปะ2บวก1ได้3ครับ แปลว่า x ของพี่เป็น3ส่วนอะไรน้อง3ส่วน2คิดทันพี่อยู่ปะ ทันปะ พี่จะเอา x นี้ไปหา y อีกรอบหนึ่งพี่จะเอา x เนี่ยแทนสมการที่2ฟังต่อนะเอา x ของพี่ครับแทนสมการ2ครับสิ่งที่มันได้นะง่ายกลายเป็น3ส่วน2บวกกับ y นะมีค่าเป็น1แปลว่า y ของพี่เนี่ยคือ1ลบ3ส่วน2เคลียร์ปะ ทันปะ ลบเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นครับจะกลายเป็นลบ1ส่วน2โอไหมน้องเรียบร้อยครับอ่ะ ใครอยาก pause และจดได้ก่อนเลยครับข้อนี้เนี่ยนะครับพี่อยากหา x หา y เขาก็เลยบอกว่าจากการเท่ากันนะถ้าหนูมีซ้ายขวาเท่ากันเนี่ยจริงกับจริงกันเท่ากันนึกออกปะหน้า i หน้า i ก็เท่ากันด้วยจินตภาพพี่ก็เลยเอามาทำกับสมการพี่บ้าง เป็นสมการนี้ ทันไหมพอสมการนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ได้ x แล้ว x ของพี่คือตัวนี้น้อง แล้ว y พี่คือตรงนี้ ทันพี่ปะ x กับ y ได้แล้วพี่ก็จะเอา x กับจะเอา y ตัวนี้ครับไปลุยต่อครับน้องพร้อมยัง อ่ะโจทย์ถามว่างี้โจทย์ถามว่า 2x แล้วก็ 4y ใช่ไหมแล้วก็ลบกับ 4x 2อะไรนะ 2y ใช่ไหมครับน้องครับพี่จะเอา x แทนค่า x ของพี่ครับเป็น1ส่วนอะไรนะ อ่ะ3ส่วน2ใช่ไหมครับมันก็จะกลายเป็นงี้น้อง 2คูณ3ส่วน2ใช่ไหมแล้วก็อันนี้วงเล็บข้างหน้านะลบกับ4คูณ3ส่วน2ใช่ปะ แล้วก็ข้างหลังของน้องครับก็คือ 4y ก็คือ4คูณ y y ของน้องคือลบ1ส่วน2โอเคไหมฮะเป็นงี้ วงเล็บส่วน 2y ก็คือ2คูณลบ1ส่วน2โอเคป่ะ ตัดกระจุยให้กระจายครับน้อง2ตัด2 2ตัด4ได้2ครั้ง2ตัด4ได้2ครั้ง2ตัด2โอเค เข้าใจไหม แล้ว3ของน้องที่เหลือข้างหน้าครับ พี่เรียกว่า3แล้วก็บวกด้วย 2i ขออภัยฮะลบด้วย 2i หันมามันคือคู่อันดับไง แล้วก็ลบด้วย2ฮะแล้วก็ลบ i ฮะ ทันปะ พอพี่บวกกัน ลบกันขออภัย3ลบ2เหลือ1เห็นไหมลบ2ลบลบ1ลบ2ลบลบ1ก็คือลบ2บวก1ก็เหลือลบ i ทันทีปะ แปลว่าข้อนี้ครับฟังดีๆนะครับน้องคำตอบของข้อนี้ใช่ตอบ1ลบ i ไหม ไม่ใช่1ลบ i ของพี่อ่ะมันคือที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองนี้ไว้ เห็นปะ1ลบ i โทษทีครับน้องปากกาพี่ไปอีกแล้วครับ1ลบ i ของพี่มันคือตัวนี้ เนี่ยคือ1ลบ i แต่พี่ต้องการ con อะไรของมันนะ conjugate งั้น เพราะฉะนั้นฮัลโหลฮัลโหลเพราะฉะนั้นครับ เพราะฉะนั้น conjugate ของ1ลบ i ก็คือ1อะไรน้อง1บวก1บวก i ใช่ปะวะ พี่คิดเลขอะไรผิดหรือเปล่าครับน้อง อ๋อขอโทษที อันนี้3คูณ2ใช่ป่ะ ได้6ได้6ใช่ไหมครับ6ลบ i น้องแสดงว่าน้องครับพี่ขอโทษทีพี่คิดผิดแสดงว่า3ลบ6ก็จะเหลือลบ3ใช่ไหมครับโอ้โหน้องเคาะหน้าจอก๊อกก๊อกก๊อกเฮ้ยมึงผิดแล้วมึงคิดเลขผิด แล้วก็ลบ2ลบลบ1ใช่ไหมฮะก็คือบวกใช่ป่ะดังนั้นลบ2บวก1ใช่ไหมครับก็คือลบ i ใช่ไหมครับงั้น conjugate ของ3ลบ3ลบ i conjugate ของลบ3ลบ i ก็คืออะไรน้อง ลบ3เก่งมากแล้วก็บวก i ต้องกลับเป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมครับแล้วก็ i จริงป่ะตอบแค่นี้ครับมี choice ไหมน้อง เอาอีกแล้วงงอีกแล้วงงอีกแล้วไม่เห็นมีลบ3ขึ้นก่อนเลยอะมีลบ3อยู่ข้อ2นะแต่มันก็ไม่ใช่ลบ i นะน้อง choice 3ไม่รู้ละพี่กาละเห็นพี่ไหมจบแล้วครับน้องข้อ3เหนื่อยในข้อนี้ใช่ไหมครับอ่ะเคลียร์ครับให้เวลาจดเลยเชิญ ข้อต่อมาคือข้อ 4 ครับน้อง อ่านโจทย์ข้อ 4 ครับ ข้อ 4 ถามค่าสำอะไรฮะ ค่าสมบูรณ์ครับน้องขีดคำว่าค่าสมบูรณ์ครับ โจทย์ต้องการค่าสมบูรณ์ครับน้อง ค่าสมบูรณ์คือ f z จำได้ปะค่าสมบูรณ์แปลว่า f z ครับ โจทย์อยากรู้ว่า f z choice ไหนเอ้ยขอโทษทีน้อง โจทย์เขาอยากรู้ว่า f z choice ไหนมีค่าทำไมสุดนะ มีค่าน้อยสุดใช่ไหมครับ โจทย์อยากรู้ว่า f z choice ไหนมีค่าน้อยสุด น้อง พี่ขอหา choice หนึ่งก่อน อ่ะ มาดู choice หนึ่ง choice หนึ่งของพี่ครับ อยากรู้ f z ครับ f z ของพี่ก็คือ square root จำได้ไหมน้อง ตามสูตรจำสูตรนี้ได้ปะ f คือค่าสมบูรณ์ใช่ไหมครับ สูตรคือเอาส่วนจริงมากำลังสองเห็นปะส่วนจริงมากำลังสองเห็นไหมจินตภาพกำลังสองบวกกัน แสดงว่าข้อนี้ของน้องครับ ก็จะกลายเป็นส่วนจริงกำลังสอง7 7เป็น4อะไร4 9ใช่ไหมเจเจตรงนี้เจเจเห็นไหม4 9 5 5 25บวกกัน ใช่ไหมครับ49บวก25กลายเป็น square root ข้างในเหลือ 4 5 6 7 10 74ใช่ไหมครับ74เดี๋ยวก่อนนะทด1 4 5 6 74ใช่ไหมครับ49 25 choice 2ครับ choice 2อ่ะ choice 2 choice 2ของน้องครับ จะหา f z f z ก็เป็น เดี๋ยวพี่เขียน choice รอก่อนนะ choice 3 choice 4ใช่ไหมครับ น้อง ถ้าอยากรู้ว่า choice ไหนมีค่าต่ำสุด น้องก็หาทุก choice ใช่ไหมแล้วก็เช็คค่า ใช่ไม่ใช่ choice 2ครับ square root root 8 8 64ใช่ไหม8 8 6ชีชีชองชองเป็นชีบวกกันได้60 68ใช่ไหมครับแล้วก็ choice 3 choice 3 choice 3น้องพี่สลับสีไปพี่เริ่มปวดหัวละแปด68พี่ของงี้เลยนะ f z เท่ากับ root ส่วนจริงคือ1 1กำลัง2เป็น1ใช่ปะแล้ว10กำลัง2เท่าไหร่ว่ามา100โอ้โหน้องยังไหวอยู่อีกเหรอเนี่ยสุดยอดเลยเหนื่อยไหม root 100อะไรครับ root 101ใช่ไหมครับ choice 4ครับ f z ครับ root 3 3 9ครับ9 9 81ครับ root 8อะไรฮะ root 8 9ครับเรียบร้อยพอน้องคิดเลขครับก็จะกลายเป็นเฮ้ยเหนียวข้อไหนอะ root ที่มีค่าต่ำๆก็คือค่าต่ำสุดจริงไหมน้องใช่ปะถ้าใครคิดไม่ออกว่าโหพี่ root หนูไม่รู้อะน้องครับ root 4กับ root 25ใครมีค่าน้อยกว่า คนนี้ของน้องคือ2คนนี้ของน้องคือ5ใช่ปะแปลว่า root ที่ข้างในมีเลขน้อยๆกับเลขเยอะๆเลขน้อยๆจะมีค่าน้อยกว่าใช่ไหมครับเลขที่มันน้อยสุดคือเลข60อะไรฮะ68จริงปะแปลว่า choice ไหนครับที่มีค่าต่ำสุด choice 2ทันพี่ไหมน้องโอเคนะครับอ่ะจบ part แรกครับน้องโอเคนะครับอย่าลืมอะไรบ้างนะ i อย่าลืมเขียน z อย่าลืมบวกลบคูณหารแล้วก็อย่าลืม conjugate กับ absolute โอเคไหมครับอ่ะไปต่อที่ part 2ครับ